ใครมีแบงค์สิบอย่างนี้ไม่ดูสภาพไม่ดูปีครับส่องแดดเห็นเงารับไปเลยครับหนึ่งแสนนะ นะสำหรับคนที่กดแชร์รับค่าแนะนำไป หนึ่งหมื่น ไปออกใหม่ดาวสี่แสนหมดเป็นหมื่นลูกค้าบอกอ่ะลองมาหาป๊อปดูผมบอกเลยฮะสี่แสนมีทอนครับตอนแรกลูกค้าจ่ายไว้สี่แสนกว่าบาทนะครับแล้วนี่ลูกค้าเพิ่งส่งแบงค์สิบมาเพิ่งไปหามาได้ โอ้โหเหมือนที่บอกนะครับใครมีแบงค์สิบอย่างนี้ไม่ดูสภาพไม่ดูปีครับส่องแดดเห็นเงารับไปเลยครับหนึ่งแสนนะเคสนี้ก็จากสี่แสนกว่าบาทก็เหลือแค่สามแสนกว่าบาทนะสี่ประตูออโต้ยกสูงครับแต่งหนักจะเต็มให้ออโต้นะพี่ขอย้ำหลังขายสองปีนะเคสนี้นะครับคืนให้ลูกค้านะครับหนึ่งแสนบาทคืนไป
คันนี้มีค่าแนะนำด้วยครับพี่
อะไรนะ
คันนี้มีค่าแนะนำด้วย
คันนี้มีค่าแนะนำด้วยอันนี้รถใครครับอาฝากคืนลูกค้าหนึ่งแสนเลยพี่นับไหม ไว้ใจไหม
ไว้ใจครับ
อ่าก็เพิ่งเบิกมาเลยนะอ่ะคันนี้มีอะไรนะ
มีค่าแนะนำด้วยหมื่นหนึ่งครับ
เขาแชร์เหรอเช็คยังว่าเขาแชร์ยัง
เช็คเรียบร้อยครับ
นะสำหรับคนที่กดแชร์นะครับก็รับค่าแนะนำไป หนึ่งหมื่น เงื่อนไขง่ายๆครับคนซื้อ หนึ่งแสน คนแชร์ หนึ่งหมื่น นะฮะแต่คนซื้อต้องมีแบงค์สิบมาแลกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ